เอา จัดไปพี่น้อง ใส่น้ำมะขามเปียกหน่อยหนึงพี่น้อง มาพี่น้องมื้อนี้เอา สิพามาเฮ็ดเมนูแบบบ้านๆเฮาพี่น้องเอ้ยแกงแมงกินูน นี่แมงกินูนใหม่ๆเลยตำข้าวเบื่อก่อนเด้อ แต่ว่าอั่นหัวตะไคร้นี่สิบ่ตำเด้อพี่น้องสิหั่นใส่ใส่บักพริกสามหน่วยพอเพราะว่ามันเป็นแกงนะพี่น้องแล้วก็ข้าวเบื่อจักหน่อย บ่ใส่หลาย ใส่หลายมันสิเหนียวโพดมันสิบ่เป็นน้ำนะพี่น้อง มันอั่วตัวแล้วมันบ่มันคล้ายๆคืออ้อมแล้วมันสิสดมันก็บ่คักนะพี่น้อง อะ ตำเลยนะพี่น้องเอ้ย แกงแมงกินูนใส่ผักหวานพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีพี่น้องปองไปเบิดสุผู้สุคน มาพบกับช่องข้าพเจ้าบ่าวสุบันบ้านนาเช่นเดิมเช่นเคยนะพี่น้อง มาพี่น้องอาหารบ้านๆบ่มีหยังมากมายเนาะพี่พี่น้องผักก็บ่หลายมีแต่ดอกอัญชัน ไอ้ แกงผักหวานใส่แมงกินูนพี่น้องเอ้ย นี่ไปตลาดมามื้อนึงนี่ แมงกินูนใหม่ๆเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ ลูกโดดก็บ่ใส่หลายดอกใส่สองสามหน่วยพอมื้อนี้มันสิจืดจ้าดอยู่มันสิเผ็ดคักพี่น้อง เป็นข้าวเย็นนะพี่น้องมื้อนี้ จกแบ่งกับเมียมาบางอย่างนี่พี่น้อง ไว้เทิงนะขออนุญาตไว้เทิงนะพี่น้องเอ้ย ประมาณหยังมากมายมื้อนี้บ่บ่แก้เด้อมื้อนี้เด้อพี่น้อง เป็นไม่เมื่อยจั่งใดบ่ เอาโอเคลุย ซีเรียสหยังมากมายพี่น้องนี่แจ่วพี่น้อง เอาปลาร้าเอาผงชูรสแล้วก็ พริก พริกป่นแล้วก็ ต้นหอมผักชีใส่แล้วก็เอาน้ำน้ำแกงใส่จักหน่อยนะพี่น้อง บ่ยังมากมายหรอกเอา จัดไปพี่น้อง ขอท่าแจ่ว ใส่น้ำมะขามเปียกหน่อยหนึ่งพี่น้อง อืม มื้อเช้านี่บ่ได้ลงคลิปพี่น้องเอ้ยไปเฮ็ดโอ งานเด้งคนน้อยเด้อพี่น้องเอ้ย จำเป็นได้ไปเฮ็ดโอล่ะ อืม ลูกโดดพี่น้อง ว่าพริกอันนี้มันเผ็ดนะเลยใส่สองสามหน่วยพอ กระตำใส่กับข้าวเบื่อได้พี่น้อง ตัวนี้ อืม มันร้อนเลยพี่น้อง ปรุงจากหม้อนั่นมาเนี่ย ตัวใหญ่หลายก็บ่ดีส่ำนี้พอดีกินพี่น้อง อืม ฮ้อนๆพี่น้อง ฮ้อนๆแซ่บ ดอกสั้นก็เก็บมาหนึ่งพี่น้องหน้าบ้าน อีตู้เถอะพี่น้องนั่งหลัก ผักหวานเถอะเนาะนี่ ผักหวานก็ซื้อกำบางใหญ่เลยพี่น้อง ที่แรกว่าจะไปซื้อไข่มดแดงบ่มีพี่น้อง เลาะแล้วเลาะอีกบ่มี หมักบวบก็ เนื้อมันใหญ่พอดีกินพี่น้อง หั่นซี่พอดี ดอกสั้นต้องกินกับออมหอยนะพี่น้อง พลาดแล้วอาทิตย์นึง เอาไปเฮ็ดโอไปเอาซื้อบักหอยมาผัดแล้วบ่ออมแล้ว ไข่มดแดงก็สิแซ่บอีกตัวหนึ่ง เห็นเนาะลูกโดดเนาะ เนาะลูกโดดมันใหญ่เลยกะเลียงเลยนี่พริกเลียง อืม เลือดขึ้นสมองเลยพี่น้อง ของแท้ เน้นหนักกับผักหวานเลยพี่น้อง ซื้อผมกำมาไงเด้อ ที่แรกว่าสิหยุดแล้วพี่น้อง เดือนนี้มันหน่อยโพดยี่สิบแปดวันหนึงก็เลยเอ้าปรึกษาไปเฮ็ดซะหน่อย อืม ตัวผมบ่ได้ใหญ่เด้พี่น้อง บ่ได้กินเลยพี่น้อง สิเบิดคลิปยาวเด้อพี่น้อง ซ้ำเก่า ให้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้านข้างนะพี่น้องเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปบ่าวสุบัติลงไปแต่ละมื้อนะพี่น้อง เอาพี่พี่น้องเดี๋ยวคลิปมันสิยาว คลิปหน้าคลิปไหนเดี๋ยวเขาว่ากันใหม่เด้อพี่น้อง สบายดี บ๊ายบาย